สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ร้านรถไถทอเจริญช่างไทยวาปีนะคะ จะมารีวิวรถไถนะคะ ตั้งแต่ แอล สามสิบสี่ แรงนะคะ ไปจนถึง แอล สี่สิบเก้า แรงนะคะ ราคาราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถบางคันก็ยังไม่รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าบางคันก็จะมีรวมปรับสภาพด้วยนะคะ ลูกค้าก็ฟังราคาดีๆ แล้วก็โทรสอบถามทางร้านได้นะคะ รถคันแรกค่ะ เซลล์รถคันแรกคันไหนคะ
แอล สามหก ค่ะราคาอยู่ที่
แอล สามหก
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
คันนี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
สองแสน
บาทค่ะ
ยางดีสี่เส้นนะคะ ลูกค้ารถเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เครื่องไม่เคยตัดนะคะ ลูกค้า ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานยางดีสี่เส้นเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ คันต่อไปค่ะเซล
คันต่อไปเป็นยันมาสี่เก้าค่ะ
ยันมาสี่เก้าแรงนะคะ ราคาอยู่ที่
สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยางดีสี่เส้นค่ะลูกค้า ยางดีสี่เส้นรถเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า เล่มชุดโอนครบนะคะ ลูกค้ารถทุกคันมีเล่มชุดโอนครบค่ะ ยันมาสี่เก้าแรงค่ะ ยางดีสี่เส้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ดูคันต่อไปค่ะลูกค้า คันไหนคะเซลเอาคันนี้คันนี้ดีกว่า
คันนี้ค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าคันนี้เอ่อ
แอลสามสี่ ค่ะ
แอล สามสี่ นะคะ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ คลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ ยางดีสี่เส้นนะคะ ลูกค้า ราคานี้ยังไม่รวมเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ย้ำนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี คลัตช์ไม่เคยตัดค่ะ คันนี้เป็นรถ เอ่อ รถรุ่นแรกนะคะ เป็นรถเป็นหลังคาเต็นท์นะคะ ลูกค้า มีเล่มชุดโอนครบค่ะ
ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ คันนี้ค่ะ ต่อไป
แอล สามสองหนึ่งแปด ค่ะ
แอล สามสองหนึ่งแปด ราคาอยู่ที่
สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้า สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ยางดีสี่เส้นนะคะ ลูกค้า ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ รถปี หกสิบสอง ค่ะ ลูกค้า รถปี หกสอง นะคะ ยางดีสี่เส้น เล่มชุดโอนครบค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีคลัตช์ไม่เคยตัดค่ะ คันต่อไปค่ะลูกค้า จะเป็นคันนี้จะเป็น L
L สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ
L สามสี่ศูนย์แปดคันนี้ราคา
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ราคาคันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะคะ ลูกค้า คันนี้เครื่องจะอ่อนนะคะ ลูกค้าเอาไปก็ต้องเอาไปเช็คสภาพก่อนนะคะ ลูกค้า ราคานี้ยังไม่รวมเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากให้เช็คสภาพพร้อมใช้งานก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ รถเครื่องจะอ่อนนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเล่มชุดโอนครบนะคะ ราคาต่อรองได้ค่ะ ลูกค้าโทรมาต่อรองที่ร้านได้นะคะ คันต่อไปพาไปดูสี่ห้าหน่อยค่ะเซล
อยู่ข้างบนเลยค่ะ
อยู่ข้างบนบ้านนะคะ
เราได้นำขึ้นไปล้างให้ลูกค้าได้ชมนะคะ
เออเราได้นำขึ้นไปล้างให้ลูกค้าได้ชมค่ะ
ตามมาเลย
<laughs> ตามมาเลย พอดีมันมืดแล้ว
คันนี้นะคะ
คันนี้เป็น
แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
แอล สี่ห้าศูนย์แปด ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้ายางดีสี่เส้นนะคะ เล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้เครื่องจะอ่อนนะคะ ลูกค้า คันนี้เครื่องจะอ่อนนะคะ เกียร์เครื่องเอ้ยเกียร์ดีค่ะ ลูกค้าไม่หอนนะคะ แต่ว่าจะมีตำหนิที่เครื่องอ่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะคะ ราคาขายตามสภาพหรือราคารวมปรับสภาพพร้อมใช้งานก็โทรสอบถามได้นะคะ อยากดูรายละเอียดรูปก็ทัก อินบ็อกซ์ใน ไลน์ หรือว่าใน Facebook ได้นะคะ ลูกค้า ก็วันนี้ทางร้านก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ